ในยุคที่เด็กรุ่นใหม่เติบโตมากับสื่อโซเชียล ผู้ปกครองหลายคนอาจเป็นกังวลว่า เราจะดูแลลูกหลานของเราอย่างไร ให้ปลอดภัยจากภัยต่างๆ ที่แฝงมาทางสื่อออนไลน์ ไปติดตามคำแนะนำเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
ก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของ คอนเทนต์หรือว่าข้อมูลที่อยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย ซึ่งเป็นข้อมูลที่ยังไม่เหมาะสมกับวัย บางส่วนเนี่ยวัยรุ่นบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยควรจะคิดไปทำนองไหน บางอันก็คือเป็นเรื่องของข่าว ซึ่งเป็นข่าวที่ไม่จริง หรือในบางเรื่องเนี่ยเป็นการที่มีคนส่งต่อ แล้วเป็นการแชร์ข้อมูลที่ผิด หรือบางทีเกิดการกระทำการกลั่นแกล้งรังแกบนโลกออนไลน์หรือที่เรียกว่า cyberbullying ก็จะมีกรณีที่เด็กถูกเพื่อนรวมกลุ่มกัน แล้วตั้ง Account Facebook ปลอม โดยที่ตัวเด็กเนี่ยไม่รู้ตัว เพราะว่าถูกกลั่นแกล้งรังแกโดยไม่รู้ตัว จนมีคนมาถามเขาว่าข้อมูลที่ลงเนี่ยเธอลงจริงๆหรือเปล่า เนื่องจากเนื้อหาที่ลงเนี่ยจะลงเป็นทำนองเรื่องของการขายบริการทางเพศ กรณีแบบนี้คือเด็กเขาถูกเพื่อนกลุ่มหนึ่งไม่ชอบเขา แล้วไปตั้ง Facebook ปลอม เพื่อทำให้คนเนี้ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วทางครอบครัวจะเตรียมป้องกันภัยที่มากับสื่อออนไลน์ได้อย่างไร รวมถึงเด็กๆเอง หากเขาเจอเรื่องแบบนี้เขาควรจะจัดการยังไงครับ
พ่อแม่ก่อนที่จะมอบมือถือให้ลูกในการไปใช้เองเนี่ยต้องมีกฎกติกากับลูกที่ชัดเจน พ่อแม่ต้องรู้ว่าลูกจะตอบสนองยังไงเวลาที่เกิดเรื่องทางลบในโซเชียลมีเดีย หรือลูกจะมีภูมิคุ้มกันอย่างไร เวลาที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย เมื่อพ่อแม่ตกลงกฎกติกาชัดเจนแล้วมีข้อกำหนดชัดเจนว่าถ้าลูกทำผิดกฎลูกจะโดนลงโทษแบบไหน ในเดียวกันถ้าลูกทำถูกต้องลูกจะได้รับการยอมรับในแบบไหน หลังจากนั้นแล้วพ่อแม่มีหน้าที่ในการกำกับติดตามและดูแลครับว่าเด็กทำตามกฎทำตามกติกาหรือเปล่า หรือเมื่อมีการผิดกติกาพ่อแม่ควบคุมกฎนั้นอย่างจริงจังหรือไม่ เมื่อไหร่ที่เกิดภัยในโลกออนไลน์เด็กควรจะจัดการโดยตั้งสติก่อนครับอย่างแรก ถ้าคิดด้วยตัวเองไม่ได้ เด็กควรจะเข้าหาผู้ใหญ่ครับ เช่นครู เช่นพ่อแม่ หรือพี่ที่เขาสนิทที่เขารู้จักแล้วสามารถจะแลกเปลี่ยนเรื่องดังกล่าวได้
แม้วัยรุ่นจะเป็นวัยอยากรู้อยากลอง แต่ความรักและความเข้าใจกันในครอบครัว ก็จะเป็นเกราะที่ช่วยคุ้มครองความปลอดภัยให้บุตรหลานของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ Social by จุฬาลงกรณ์ University ในครั้งต่อไปได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ